สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีมื้อนี้มาพบกันกับสาวลาอีกเนาะมื้อนี้สาวลากะอยู่ทงไฮ่ทงนาคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ว่ามาไถนานั่นเองเนาะไถหุดเนาะพี่น้องเนาะท่านใดดำเนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตากากะหากะไดคิดป้ายเนาะพี่น้องเนาะยังท่านดำใดจุ่มเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อที่มาไถหุดเนาะพี่น้องเนาะฝนก็ตกวงหนึ่งนี่เนาะพี่น้องเอ้ยสาวลาก็เลยบ่ได้อันนั้นเนาะไปอยู่กล้องพวกไม้ตัวนั้นเนาะพี่น้องเนาะยันฝนเปียกว่าสั่น <laughs> มาดูให้ทุ่งนาก็ยันเปียกได้แบบนี้พี่น้องเอ้ยตอนนี้สลากามาไถนาคือเก่าเนาะพี่น้องมาเบิ่งเขาเจ้าไถนาเนาะบ่แม่นสลาไถนาดอกมาเบิ่งเขาเจ้าไถนานี่ก็ลงหอดทั่วนาแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็บ่มีหยังหลายสิพาพี่น้องมาเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนานี่ละพี่น้องเอ้ยแนวสลาก็บ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะนอกจากมาเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสลาก็สิพามาเบิ่งงัวเบิ่งควายนี่แหละพี่น้องโอเคตอนนี้เราก็มาเบิ่งเขาไถนากันเนาะพี่น้องเนาะบ่ไล่ย้ายห่างเดี๋ยวมันสิเจ็บคอเนาะพี่น้องเนาะอีกอย่างคอสลาก็หากะเซาสองสามมื้อนี้เนาะแต่ก่อนก็บ่สบายเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดคลิปก็บ่ได้ลงคู่มือเนาะพี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัยนำเด้อแต่ว่าอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้สลาเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าสลาก็เฮ็ดคลิปมาแต่โดนแล้วเนาะโอเคตอนนี้เขาก็บ่ไล่ย้ายห่างคือว่าอะไรมาเบิ่งกันไถนากันเลยนี่เนาะตรงหน้าสลากะสีซ้ำนี้ได้เนาะพี่น้องเนาะสีซ้ำบนไทยนี่ละพี่น้องซ้ำนี้ละบ่มีน้ำสำหรับพี่น้องเอ้ยฝนตกอยู่หากมันบ่มีน้ำพี่น้องอยู่แถวพุ่นนะมันมีแต่ว่าแถวหน้าสลามันบ่มีนะพี่น้องเอ้ยงึดคือกันลงไปหอดลุ่มหอดคุ้ยพุ่นละพี่น้องนี่ก็เป็นทุ่งนาของสลาเนาะอันนี้เป็นของเขาเจ้าเมืองนี้นี่เนาะบางคนเขาก็ไทยบางคนเขาก็ยังทันไทยเนาะเดี๋ยวสละสิพาพี่น้องไปเบิ่งงัวเบิ่งควายเนาะอันนี้ก็ฝนหักกะเซาหนึ่งเนาะพี่น้องเราก็ย่างไปนำกันเลยเนาะมาเบิ่งงัวเบิ่งควายพี่น้องเอ้ยบ่มีหยังให้เบิ่งแต่เบิ่งงัวเบิ่งควายนี่แหละยิงเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะแถวนั้นนะมันบ่มีน้ำพี่น้องก็งึดคือกันเลยจักมันเป็นแนวใดมันเป็นย้อนเขาฟานคันบ่ดีบ่หรือว่าจังใดแถวนี้มันคือมีน้ำเนาะแถวนี้งัวควายมันกินน้ำมันกินหญ้าแน่บ่ได้มันกินน้ำตรงมันกินหญ้าแล้วก็มันก็ลิ้นน้ำเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็บ่มีไผลงหัวนาเนาะแต่ลงมาสองคนเนาะมาลงไถนาตอนแลงๆพี่น้องตอนนี้กับสมาสามโมงละพี่น้องเอ้ยหากระไทยมันงึงนี่เนาะนี่ กบเขียดกะฮ้องพี่น้องทางานวันไหวแล้ว นี่เนาะนี่งัวควายเนาะแถวนี้ก็ยังเป็นของสาระคือเก่าแถวนี้มันยังมีน้ำแถวเทิงมันบ่มีพี่น้อง บางนี้มันก็บ่แม่นเนาะ แบ่งกันเฮ็ดปันกันเฮ็ดพี่น้องพี่น้องกันนี่ล่ะแบ่งกันเนาะผู้ละสิบสาวให้เนาะพี่น้องเอ้ยเพราะเฮามีนาบ่หลายเดิพี่น้อง แถวนี้มันมีน้ำ มาเบิ่งควายกินหญ้าสั่น ยามค่ำเนาะสิประมาณนี้แหละพี่น้อง ควายก็เป็นควายตัวแม่มันหันหน้ามาหาข่อยบัดนี้ <laughs> เฮาก็เป็นสิยานๆพี่น้องยานงัวยานควายว่าซั่น นี่เนาะ ควายก็บ่แม่นควายของสดาดอกพี่น้องควายของพี่น้องอยู่นี่ละเขามา ให้อันนั้นมาปลูกแถวนี้ให้มันกินหญ้าแถวนี้นะพี่น้อง นี่ก็คือควายเนาะ ตัวแม่เนาะพี่น้องเอ้ยควายนี่บางคนก็ว่า เวลาเฮาด่ากันนะนะพี่น้อง <laughs> มักจะว่าโง่คือควายมันบ่ได้แม่นพี่น้องเอ้ยสละว่า ควายนี่มันเป็นสัญลักษณ์ของความอดทนเนาะพี่น้องเนาะถึงแดดถึง ฝนมันก็บ่หนีแล้วมันกินหญ้าอยู่นี่พี่น้องมันบ่หนีไดพี่น้องเอ้ยมันอดทนอยู่นี่ละ มันมีความอดทนสูง ควายมีความอดทนสูงไผคือกับสละว่าซ่านบ่แม่นว่าโง่บ่แม่นว่า <laughs> คือว่าบ่แม่นว่าสละโง่เลยแล้วก็บ่แม่นหน้าตาไผคือกันแต่ว่าเฮามีความอดทนสูงคือกัน <laughs> ว่าซ่านสละมีความอดทนอีหยังแน่บ่ฮู้คือกันเด้ ควายหั้นยอมรับว่ามีความอดทนหลายเนาะบ่แม่นมันโง่ดอกพี่น้องมันเป็นสัญลักษณ์ของคำว่า มีความอดทนพี่น้องว่าซั่นซะ เพราะมันอดทนได้หลายอย่างนะพี่น้องแต่กี้แต่ก่อนน่ะนะ มันบ่มีรถเนาะแต่ก่อนเนาะเฮาบ่มีรถไถนาดิพี่น้องเอ้ยเฮาก็เอาควายนี่แหละมาไถนาเนาะ ไถนามันก็อดทนอยู่หั่นแหละเจ้าของให้มันไถมันก็ไถเนาะพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันทันสมัยแล้วเขาก็ เอารถมาไถเนาะแต่กี้แต่ก่อนก็เอาควายหั่นแหละไถนาเขาก็ไถหมดมือมันก็ทนเนาะ เบิ่งติแม้แต่มันกินหญ้ามันก็ยังอดทนกินหมดมืออยู่นี่ละทางแดดทางฝนมันก็บ่หนีคันเจ้าของมันบ่ให้มันหนีมันบ่หนีพี่น้องมันอยู่นี่ละ ที่แต่เจ้าของ เอามันเมื่อกันจังเมื่อพี่น้องนะคันให้มันอยู่นาหมดมือมันก็คือสิอยู่เนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งก็ไถนาก็นะพี่น้องเนาะเว้าลายยายหางโพดแล้วเฮาก็เลาะทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่านี่ล่ะ บ่มีหยัง สละก็ว่าสิไถอยู่ดอกแต่ไถบ่เป็นพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ อันนี้นี่บ่แม่นของโตและของเขาอันนี้นี่เนาะ ยามกลางคืนนะพี่น้องมีกบมีเขียดหลายอีหลี มื้อนั้นคืนนั้นเนาะบ่แม่นมื้อนั้นคืนนั้นพี่น้องเอ้ยสละกา มาไต่เขียดเนาะ สละมาไต่เขียดก็ได้หลายเติบพี่น้องก็พอได้ป่นได้แจวเนาะ เพราะว่าเฮาก็บ่มี หยังกินนะพี่น้องเอ้ยยามนี้ก็มีหน่อไม้มีกบมีเขียดก็หากินตามธรรมชาติเนาะพี่น้องเอ้ย ถ้าเรามีเงินก็ซื้อกินเนาะพี่น้องเราบ่มีเนาะ <laughs> ตอนนี้เราก็ มาเบิ่งทงไร่ทงนานี่ล่ะ เป็นภาพบรรยากาศที่ว่า มืดครึ้มหลายพี่น้องโอ้ยบนท้องฟ้าก็ครึ้มแห้งพี่น้องมันบ่แจ้งอีหลี บ่แจ้งจักดีเลยแต่มืดครึ้มเลย สลากก็มักไปหาหน่อไม้อยู่พู้นเนาะพี่น้องพู้นพู้นพู้นแถวพู้นแหละ ท้องฟ้า โอเคแล้วพี่น้องตอนนี้สลากก็บ่มีเวียกหยังเฮ็ดเนาะเพราะว่ามาเบิ่งเขาไถนาซื่อๆบ่ได้แม่นมาไถนาเนาะตอนนี้สลากก็สิพาพี่น้อง มาแล้วกินหมากหว้านั่นเองพี่น้องโอ้ยหมากหว้าหลายอีหลีอยู่ทุ่งนาเนาะ นี่เนาะพี่น้องอุ้ย มันสิหวานหรือบ่พี่น้องบักหลายๆหนึ่งพุ่นน่ะ ว้า บ่หวานค่ะพี่น้อง เห็นหมากหว้าจังซี่หั่นคิดฮอดตอนข้าวยังน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวยังเรียนประถมหั่นนะพี่น้อง ข้าวยังเรียนประถมหั่นนะ ไปโรงเรียนแล้วไปไปโรงเรียนแล้วไปว่าโรงเรียนของสลามันก็อยู่แถวนอกเนาะเพราะบ้านสลาก็อยู่แถวบ้านนอกเนาะพี่น้อง มันอยู่นอกมันยังเป็นป่าอยู่แถวหลังโรงเรียนนะนะพี่น้องสลาก็กับหมู่เนาะสี่ห้าคนนี่ละ ไปกับหมู่สี่ห้าคน อาจารย์ท่านมาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ยบอกมาเลยคิดฮอดแต่ข้าวยังน้อยเนาะพี่น้องเนาะอาจารย์ท่านมาเนาะพี่น้องนุ่งเสื้อขาวมาเต็มยศเลยพี่น้องเอ้ยตอนมาแต่เฮือนเสื้อเสื้อหันสีขาวหันนะมันก็ขาวอยู่เนาะพี่น้องบัดไปโรงเรียนหันนะโอ้เมื่อขอเทือนอีแม่จนด่า ว่าเป็นจะได้สุ่มเจ้าไปโรงเรียนจะได้คือว่าเสื้อเปื้อนแท้ไปเฮ็ดหยังนี่ ตัวเองก็ว่าเอ้าอีแม่ อาจารย์มามาเฮาก็ไปลิ้นกินหมากหว้าเนาะหมากหว้ามันหลายพี่น้องไปกับหมู่สี่ห้าคนพากันแล่นไปปีนกกหมากหว้าเนาะ บัดอาจารย์มานะพี่น้อง บัดอาจารย์มาเด้อพี่น้องเนาะยังบ่เมื่อยเลยอาจารย์ยังไปนำอยู่กกหมากหว้าบอก พวกน้องพวกน้องเมื่อเฮียนเด้อพวกน้องเด้อเมื่อเฮียนเด้อ ตอบยังไงว่าโดยเด้อพี่น้องเอ้ยสุดท้ายยังคาอยู่คากินอยู่เนาะ จนอาจารย์มานำอยู่สองเทื่อเนาะพี่น้องความดื้อของสลาบ่ธรรมดานะแต่อย่างน้อย บอกว่า มาเฮียนแล้วเมื่อเฮือนกับ แน่ตอนหาอย่างน้อยเนาะเฮาก็มักจะเก็บบางหวามก็มาใส่เสื้อเนาะพี่น้องบัดเสื้อขาวมันก็เปื้อนเบิดแต่ว่าเนาะ มันก็บ่นั่นเนาะพี่น้องเนาะมันก็เปื้อน เมื่อเอาเฮือนนี่แม่ก็ถามเอาซุมเจ้าคือจะได้เสื้อคือเปื้อนแท้ตัวเองก็ว่าไปกินหมากหว้าแล้วแม่เอ้ยหมากหว้ามันหลายๆอยู่นางโรงเรียนเนาะ โอ้ยแซ่บโอ้ยตายดีพี่น้อง พุ่นเต็มเต็มอุ้ยลายบอกไปว่ามากกะยามหน้าจังซี่กะคิดฮอดน้องนุ่งอีกเนาะอยู่บ้านพุ่นแหละพวกน้องนุ่งกัน <laughs> คิดฮอดพวกเพิ่นอีกเนาะวัดยามนี่คิดฮอดพวกหลานตอนยังน้อยคือกันคราวนั้นกะตัวเองก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ยามไร่ยามนาจังซี่เลยพี่น้อง มาเบิ่งเขาไถนาคือกันเนาะเราไร่ออกนาน้ำพอน้ำแม่นะซึ่งว่าบ่ได้ไถดอกนาฮะเนาะมาลิ้นกินหมากหว่าคือกันพากันแลนกับพวกหลานพวกน้องเนาะพากันแลนอย่างไงหมากหว่าความหลายที่ยังแล่นหยาดกันอยู่บ่เข้าใจคือกันเนาะ <laughs> ตอนยังน้อยอะนะพี่น้องเอ้ยเราก็บ่เข้าใจคือกันว่าว่าถ้าม่วนอะนะบ่มีหยังเฮ็ดนะมีแต่ว่าแล่นพากันแล่นแล่นสละหันพอดีไปล้มเนาะล้มหันหัวเข่าแตกแบบนี้ <laughs> หัวแตกก็เจ็บมาก็ไหายอย่างใหญ่โอ้ย <laughs> บ่มากว่าว่ายังหน่อยอันอันตรายอีหลีนะพี่น้องตีว่าหมู่เฮ็ดโอ้ยความชั่วก็ละ <laughs> ตีว่าหมู่อันอยู่ตัวเองล้มสุดท้ายตัวเองก็ได้ล้มเองเนาะพี่น้อง <laughs> บ่ธรรมดานะผมว่านั่นนั่นความชั่วเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> บ่แม่นความดื้อเลยความชั่วนั่นนั่นโอ้ยคิดฮอดพวกเพิ่นอยู่เนาะบัดนี้เฮาใหญ่มาเฮาก็บ่ได้พากันแล่นลิ้นเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ว่าอยู่คนละทางแหละตอนนี้นี่สลาก็มาอยู่จำปาสักเนาะพวกพ่อพวกแม่ก็อยู่อัตตปือพุ่นละพี่น้องเอ้ยแล้วเฮาก็สิบอกลาใหญ่ห่างเนาะว่าบ่เป็นตะกินเอาสิเบิ่งเขาไถนาเนาะพี่น้องนี่เนาะไถนากะมาแต่หันเนาะเป็นนาของตัวเองฮอดลุ่มเพิ่นเอ้ยพี่น้องเอ้ยฮอดควายอยู่เพิ่นละไกลควายน้อยหนึงเนาะพี่น้องเนาะแถวบ่อไทยหั่นล่ะแถวกกมีกกใหญ่ๆบอนกลางหั่นล่ะแถวนั้นล่ะฝนก็สิตกเนาะพี่น้องเนาะมืดเลยโอเคนะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ฝนก็มันสิตกเลยเนาะพี่น้องเนาะสละก็เลยว่าสิขอจบคลิปไปส่ำนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไปส่ำนี้แล้วเนาะแต่อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ให้สละเพื่อเป็นกำลังใจให้สละเฮ็ดคลิปในต่อไปแต่ว่ามื้อนี้ก็สิขอโตไปก่อนเนาะบ๊ายบาย